สวัสดีครับ ผมชื่อศิโรจน์ นามสกุลพิศมัย แรกเริ่มเดิมทีนี่ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมารับเชื่อในพระเจ้า จริงๆแล้วผมนับถือศาสนาพุทธอยู่ เคยนับถือแบบเคร่งครัดด้วย ผมได้มารู้จักกับนาธานและครอบครัวของโทนี่ และได้ดูการที่เขาเป็นอยู่ การเข้าโบสถ์ การอธิษฐานของเขาเนี่ย ทำให้ผมรู้มีใจขึ้นมานิดนึงว่าการรับเชื่อพระคริสต์เขาปฏิบัติหนึ่งคือการทานมังสวิรัติ แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มดูว่าเออเขาปฏิบัติดีนะ คือโดยการที่ผมได้เข้ามาทำงานอยู่กับเขา แล้วก็ได้เข้าโบสถ์กับเขา แต่ตอนนั้นยังไม่ได้รับเชื่อ จนมีวันหนึ่งผมได้รับอุบัติเหตุรถชนผม ขาหัก และเจ้าของรถมีอาการที่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ชีวิตเขาจะรอดอยู่ ผมก็ไม่มีทางออกใดทั้งสิ้นเลย ในใจก็เลยคิดถึงนาธานขึ้นมา ผมก็เลยถามนาธานว่า นาธานครับ พระเจ้ามีจริงไหม นาธานตอบผมว่า พระเจ้ามีจริง ผมก็เลยตัดสินใจอธิษฐานในใจว่า ถ้าพระองค์มีจริง ขอให้พระองค์แสดงความอัศจรรย์ให้ผมได้เห็น คือคนที่ไปกับผมเนี่ย จงรอดแบบปาฏิหาริย์ แล้วพระองค์ก็ได้แสดงให้ผมได้เห็นว่าเขารอดอย่างปาฏิหาริย์จริงๆ ทั้งที่ชายคนนั้นที่ไปได้รับอุบัติเหตุกับผมเนี่ย มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ว่าจะรอดได้ แต่พระองค์แสดงความปาฏิหาริย์ให้ผมได้เห็นว่าเขาโดนตัดลำไส้ไปเมตรห้าสิบ แล้วเขาได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วผมก็เลยแสดงสัจจะที่ผมได้เอ่ยกับนาธานไปว่า ถ้าเขารอดผมจะมารับเชื่อในพระคริสต์ แล้วก็เป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ที่พระองค์แสดงให้ผมได้เห็น แล้วผมก็เลยนับเชื่อพระคริสต์โดยที่ไม่มีสิ่งใดข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น เพราะพระองค์แสดงความอัศจรรย์ให้ผมได้เห็น ตอนนั้นคือผมยังไม่เข้าใจพระคัมภีร์เท่าไหร่ เพราะผมเพิ่งจะเปิดใจเข้ามา ยังศึกษาไม่ถึง ผมก็ได้มีการอธิษฐานขอจากพระองค์ ผมได้เงินเดือนดีมาก ได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ในราคาของคนไทย ผมตัดสินใจไปทำได้ประมาณเจ็ดวัน ผมก็เหมือนกับหลงทางไป โดยที่ว่าผมไม่ได้ยัง ยังไม่ได้นึกถึงวันสปาโตเท่าไหร่ จนมีโทนี่เข้ามาชี้แจง และวันชัยมาชี้แจงว่าเราถ้าไม่หยุดวันสปาโต ถือว่าเป็นความผิดของเรา แล้วผมก็เลยได้ไป คุยกับนายจ้าง บอกผมขอหยุดวันสปาโตได้ไหม เขาไม่ให้ผมหยุด โอ้ในใจคิดว่า อืมหมื่นแปดก็น่าเสียดายนะ แต่ก็ไม่สำคัญ เพราะว่าผมต้องหยุดวันสปาโตได้ ผมเลยออกจากงานตรงนั้นมา ถามว่าเงินดีไหม ถ้าพูดกันตามหลัก มันก็ไม่ใช่ว่าดีเท่าที่ควรหรอก แต่หนึ่งก็มีกิน ทางครอบครัวนึกอยากกินอะไรก็ได้กิน คือได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวของโทนี่ ที่ได้มาช่วยทำงานในครอบครัวของเขา ดูแลเรื่องบ้าน ดูแลเรื่องไร่สวนของเขา ถึงเงินเดือนจะน้อย แต่ผมก็พอใจ เพราะว่าหนึ่งผมได้พักผ่อนวันสปาโตเป็นวันที่พระองค์มอบให้เราอนาคตผมเนี่ยอยากจะเป็นพยานให้คนอื่น พยายามเรียนรู้เรื่องพระคัมภีร์ไป แต่ว่าความจำผมเองอะผมถึงว่าไม่ค่อยดี แต่ผมก็จะไปปฏิบัติตามพระคัมภีร์คือทำให้ดีที่สุด ขอบคุณพระองค์ครับ